สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ แค่อยากมาบ่นให้เพื่อนๆฟังว่า เป็นเมียฝรั่งก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะ สามีของกี้นี้เขาก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าตกงานนะคะ ไม่ได้ทำงานแล้วก็อยู่บ้านนะคะ เขาเป็นคนขยันนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เขาไม่ได้ทำงานเนาะ เห็นเขาทำอะไรเราก็ต้องมาช่วยหยิบช่วยจับช่วยนู่นช่วยนี่เขาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมัวมานั่งเฉยๆก็ไม่ได้เนาะ เกรงใจเขาอะค่ะ มาอยู่บ้านเขามาอยู่กับเขา เราก็ต้องช่วยเขาช่วยดูแลบ้านเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ เก็บกวาดบ้านถูบ้าน ทำทำทุกอย่างเท่าที่เราพอที่จะทำได้นะคะเพื่อนๆ ทำเองทุกอย่าง แล้วก็สามีเขาก็ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะ หาฟืนนะคะ ก็ต้องหาฟืนด้วยนะคะ ฟืนหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ สวนสวนสวนนี้เลยค่ะ ป่าหลังบ้านนี่แหละค่ะ เป็น เป็นสวนของสามีนะคะ ที่เขาซื้อไว้นานแล้วอะค่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ประมาณสองไร่ แล้วทีนี้มันรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้แกก็อยู่อยู่นี่เนาะ อยู่ฝรั่งเศสเนาะ แกก็ มาตัด มาตัดไอ้พวกต้นไม้ใบหญ้าที่มันขึ้นนะคะ มันไม่ให้รกนะคะ จะได้ดูสะอาดหน่อย อะไรที่แกพอทำได้แกก็ทำนะคะ แล้วทีนี้เราเราเราอยู่ด้วยเนาะ เห็นเขาทำงานเราก็จะมัวมานั่งเฉยๆก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเขาจะว่า มานั่งทำอะไรไม่รู้จักจับนู่นจับนี่ช่วยเขา ก็เราก็ต้องทำตลอดนะคะเพื่อนๆ บอกว่าคือเหนื่อยมากค่ะ ถึงจะเป็นงานไม่หนักก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขาเป็นคนขยันเนาะ เราก็ต้องขยันตาม จะบอก <laughs> จะบอกให้ว่า กี้ไม่ใช่เป็นคนที่เรียบร้อยอะไรมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แต่พอเห็นสามีทำเนี่ย เราก็ต้องทำนะคะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดก็ ค่ะ จะว่ายังไงล่ะ ก็เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ ถ้าใครจะคิดหาแฟนฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ก็ดูให้ดีๆนะคะเพื่อนๆ ก็กี้ก็ไม่ได้ทำงาน แฟนก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่า พอเขาทำอะไรเราก็ต้องมาหยิบมาจับมาช่วยเขาอะค่ะ จับนู่นจับนี่ช่วยเขา จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ จะว่ามีความสุขก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าเราได้อยู่ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ปกติเราสองคนก็อยู่พัทยานะคะเพื่อนๆ เราซื้อบ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่พัทยานะคะเพื่อนๆ ปกติเราก็อยู่เมืองไทย อืม แล้วปีนี้เรามา มาฝรั่งเศสนะคะ แล้วทีนี้ จะกลับเมืองไทยก็กลับยากนะคะ ต้องการันตีเขาเรียกว่าอะไรนะ กักตัวกักอะไรคือ น่าจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ทีนี้ก็โอเค เราก็อยากอยู่ฝรั่งเศสด้วยเลยค่ะ ตัวคนเมียนะคะ อยากอยู่ฝรั่งเศสทีนี้ก็ ช่วงนี้ก็เรียนแต่ว่ายังทำงานไม่ได้นะคะ ยังหางานไม่ได้ ก็ยังทำงานไม่ได้ด้วยค่ะ ยังไม่มีบัตรยังไม่มีอะไรเลย แล้วทีนี้ก็ต้องอยู่บ้านที่ฝรั่งเศสนะคะ สามีทำอะไรเราก็ต้องช่วยสามีทำนะคะเพื่อนๆ อืม แล้วทีนี้เราก็ คิดถึงบ้านที่เมืองไทยมากเลยค่ะ อยากกลับเมืองไทยแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ อย่างว่าเนาะกลับยาก ตอนนี้ก็ พยายามเรียนหนังสืออยู่ค่ะ กะว่าจะจะจบแล้วก็อาจจะทำใบ ทำงานทำอะไรง่ายหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนเองค่ะเพื่อนๆก็ยังไม่เข้าใจภาษาเขายังทำงานไม่ได้ยังอะไรไม่ได้ยังไม่เข้าใจอะไรมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ก็ยังไงล่ะ ก็อยากมาบ่นให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ ไลฟ์สดกันด้วยนะคะเพื่อนๆ คือว่า ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูนะคะเพื่อนๆ ก็ท่านคนไหนก็จะเข้าไปชมคนนั้นก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ สำหรับกี้ถ้า ไลฟ์สดก็เพื่อนๆ ถ้าทันก็เข้ามาดูได้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าไม่ทันก็ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆก็เข้าใจกันอยู่นะคะ คือไหนๆเราก็ ตกหลุมมาทำ YouTube แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกเราก็โพสต์เล่นๆเนาะ คลิปแรกก็โพสต์เล่นๆ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำ YouTube ยังไง พอโพสต์ไปก็มีคนทักมาขอเป็นเพื่อน ทีนี้เราอะทำไมมีคนมาทักขอเป็นเพื่อน เออแล้วทีนี้เราก็เข้าไปขอเขาเป็นเพื่อนมั่งอะไรมั่ง แล้วทีนี้ก็เริ่มมีเพื่อนเนาะ เราก็ติดติด YouTube ติดไปติดมาแล้วทีนี้ไปดูไลฟ์สดของเพื่อนๆ ก็ติดไลฟ์สดเพื่อนๆอีก <laughs> จะให้ว่ายังไง ติดเพื่อนใน YouTube ติดจริงๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย ติดจริงๆ ถ้าได้เข้าไปดูแล้วก็จะติดเพื่อนๆ ไปฟังเพื่อนๆ บางช่องเขาก็ไลฟ์ร้องเพลงไลฟ์อะไรกันนะคะเพื่อนๆ สนุกค่ะ อันนี้ก็พูดไม่ค่อยเก่งไม่เท่าไหร่เนาะ พิมพ์ก็ไม่ค่อยเก่ง ก็บางทีเข้าไปดูเพื่อนๆ ก็ไปทักเขาสวัสดีคนนู้นคนนี้คนนั้น บางทีก็ตกคนนู้นคนนี้มั่งก็สวัสดีไม่ทั่วถึงเนาะเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย แล้วก็ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆสามีเห็นเราติด YouTube มากเกินไปนะคะเพื่อนๆ วันๆนั่งเฝ้าแต่โทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เขาเห็นเรา เขาก็ชอบชวนเราไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่ค่อยปล่อยให้เราอยู่กับโทรศัพท์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็ จะมานั่งเฝ้าเพื่อนๆก็ไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เออเข้าใจกันเนาะคะเนาะ จะว่ายังไงล่ะ ก็ เขาชวนเราไปเราก็ต้องไปเนาะ อย่างชวนไปซื้อของมาไว้ในบ้านนะคะ บางอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยไม่อยากไปซื้อของเลยจนของในตู้เย็นเนี่ยเกือบหมดนะคะ เกือบเกลี้ยงนะคะ เกือบไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะ พูดจริงๆนะคะเนี่ย คือไม่อยากจะออกไปไหนเลยค่ะ มานั่งติดโทรศัพท์ติด YouTube ทั้งวันทั้งคืนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็ อันนี้ก็มาบ่นให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ขนาดไม่มีมากนะคะ วันนี้ก็บ่นยาวเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มานั่งฟัง มานั่งฟังกี้บ่น ก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ชมกี้และเป็นกำลังใจให้กี้ตลอดนะคะ และก็คนไหนที่กี้ไม่ค่อยทักหรือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนๆ กี้ไม่เคยกดคนไหนออกเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ถ้ามันหลุดก็คือมันหลุดเองนะคะ เพื่อนๆ ก็ถ้าใครไม่ค่อยได้เข้ามาทักเราก็ไม่แน่ก็อาจจะหลุดนะคะ เพื่อนๆ ก็ ถ้าเข้ามาทักก็ซับก็จะติดคืนนะคะ เพื่อนๆ ก็น่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆ อืม ก็จะว่ายังไงล่ะ ก็อยากมาบ่นให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็ขอลา เพื่อนๆแค่นี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ